แฟนวอลเลย์บอลแห่ผิดหวัง หลังสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้แจ้งข่าวสาวไทย หรือต้องทำใจ ทัดดาวโค้ชยะพูดตรงกัน หลังแพ้รวดมา2นัดติดในสนามที่2 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ สำหรับควันหลงวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 สนามที่ 2 ทีมชาติไทยนะคะ ก็ได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วในช่วงเช้าวันที่ 3 มิถุนายน 2567 ซึ่งในสนามที่ 2 นะคะ สาวไทยค่ะ ได้เจอกับโดมินิกัน ฝรั่งเศส จีน แล้วก็บราซิลนะคะ ซึ่งเจอกับโดมินิกันเราชนะไป 3-1 เซตค่ะ เจอกับฝรั่งเศสเราชนะไป 3-2 เซต ต่อมานะคะ เจอกับจีนเราแพ้ไป 0-3 เซต รวมถึงบราซิลนะคะ 0-3 เซตเช่นเดียวกัน ก็เรียกได้ว่าเป็นการเก็บชัยชนะ 2 นัดติด ก็แม้ว่าจะเป็นการเก็บชัยชนะ 2 นัดติดในสนามที่ 2 นั้น แอดก็คิดว่าผลงานก็ยังดีอยู่ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีข่าวนะคะ จากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยว่า จะมีการจัดการแข่งขันในแมตช์พิเศษให้สาวไทย หากแพ้ในวันที่ 20 มิถุนายนนะคะ ก็จะมีแมตช์พิเศษให้ในวันที่ 22 ซึ่งต่อมานะคะ นายกสมพรใช้บางยางค่ะ ซึ่งเป็นนายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะ ได้เผยถึงเรื่องแมตช์พิเศษว่า รอคุยกับ volleyballworld ทั้งเรื่องของเทคนิคการเตรียมสนาม รวมไปถึงเวลามีจำกัดและทีมที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน แต่ยังไม่รู้ว่าจะมีทีมไหนบ้าง เพราะทีมที่มาแข่งในครั้งนี้ก็ได้โควต้าโอลิมปิกแล้วทั้งนั้น ต้องดูว่าเขาวางแผนเตรียมตัวและมีเวลาในการแข่งขันแมตช์พิเศษหรือไม่ ถ้าจะมีก็คงจะเป็นวันที่ 22 มิถุนายนแต่ขอเวลาและระยะเวลาหน่อย ถ้าทราบ 8 ทีมแล้วคงมีความชัดเจนของนัดพิเศษ เราพยายามที่จะให้มีให้ได้เพื่อตอบสนองความต้องการของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย แต่ก็มีข้อจำกัดนะคะของทีมต่างๆ รวมไปถึงข้อจำกัดของ volleyballworld ด้วย และต่อมานะคะ เรืออากาศโทชาลิตวงศ์ประเสริฐ รองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และผู้อำนวยการบริหารสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย ก็ได้เปิดเผยนะคะว่ายังไม่แน่ใจและอาจจะไม่มีแมตช์พิเศษดังกล่าว ก็ต้องรอข้อสรุปแน่นอน 1 ใน 3 ทีมนี้ก่อน ซึ่งก็มีการยืนยันนะคะว่ายังไม่มีข้อสรุป แต่ว่าก็ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลหลายกลุ่มหลายคนเลยนะคะ ถึงขั้นผิดหวังเพราะว่าหลายๆคนค่ะก็รอชมแมตช์พิเศษในวันที่ 22 แต่ก็ต้องรอฟังความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า อาจจะต้องทำใจหรือว่าอาจจะมีแมตช์การแข่งขันขึ้นมาจริงๆ ซึ่งเชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะ ก็อยากจะให้มีการแข่งขันในแมตช์พิเศษอยู่แล้ว เพราะว่า ก่อนหน้านี้นะคะ สาวไทยของเราค่ะได้เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในฐานะเจ้าภาพ ซึ่งจะมีการแข่งขันแน่นอนนะคะ นั่นก็คือวันที่ 20 มิถุนายน เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางสมาคมก็ได้ให้เรากดบัตรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งแฟนๆหลายกลุ่มหลายคนเลยค่ะ ต่างก็บอกว่ายังไม่คุ้มค่า รู้สึกว่ายังไม่จุใจที่จะได้ให้กำลังใจสาวไทยของเรานะคะ ก็อยากให้มีการจัดการแข่งขันในแมตช์พิเศษ แต่ว่าก็คงต้องรอลุ้นกันค่ะว่าจะมีการแข่งขันดังกล่าวหรือไม่ เพราะว่าด้วยในเรื่องของทีม ในเรื่องของเวลาที่จะมาแข่งกับเรานะคะ อาจจะ ไม่เพียงพอรวมไปถึง คู่ต่อสู้ที่จะแข่งกับเรานะคะ เหมือนได้เป็นการผ่านเข้ารอบโอลิมปิกไปแล้ว ก็ต้องมารอดูอีกครั้งว่าเขาจะมีเวลาหรือว่า พร้อมในการที่จะแข่งขันในแมตช์พิเศษดังกล่าวกับไทยเราหรือไม่ค่ะ และหลังจากที่สาวไทยของเรานะคะ ได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยนั้น โค้ชยะรวมไปถึงสาวๆวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะคะ ก็ได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับการแข่งขันในสนามที่ 2 ว่ารู้สึกพอใจมากน้อยแค่ไหนค่ะ ทางด้านโค้ชยะนะคะ ก็ได้ออกมากล่าวว่า เกมกับโดมินิกันและฝรั่งเศส ถือว่าเราทำได้ดีตามเป้า ในสนามต่อไปยังต้องเจอหนักกว่านี้อีก เราก็ต้องมาปรับปรุงและแก้ไขเพื่อจะไปแข่งสนามที่ 3 ที่ฮ่องกง ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด ขอบคุณสตาฟโค้ชและนักกีฬาทุกคนที่ช่วยกันทำให้ชนะ 2 แมตช์ก็ขอบคุณ สิ่งที่ต้องแก้ไขคือการรับเสิร์ฟ เพราะแต่ละทีมมีการเสิร์ฟที่รุนแรง เราต้องหาวิธีการในการรับเสิร์ฟบอลที่เร็วและแรงด้วย ซึ่งเราก็น่าจะเน้นตรงนี้มากหน่อย เพราะถ้าบอลแรกเราเข้า เราก็จะเล่นกับทุกทีมได้เลย ส่วนเรื่องตัวผู้เล่นนักกีฬาที่จะใช้ในสนามที่ 3 ก็จะดูความสมบูรณ์ของแต่ละคนอีกที ทางด้านแนนทัดดาวนึกแจ้งนะคะ ก็ได้ออกมากล่าวว่าผลงานโดยรวมก็ถือว่าพอใจเป็นไปตามที่เราตั้งไว้ พอทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีขึ้นหมดเลย จนสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้ง 2 แมตช์แล้วก็ดีใจที่ทีมเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณทีมงานสตาฟและเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยกันเล่นอย่างเต็มที่ ทุ่มเทในทุกๆลูกก็ดีใจ อย่างเกมกับโดมินิกันมันเป็นนัดแรกของสนาม 2 เหมือนทีมเราได้ปลดล็อก สิ่งที่เราต้องปรับก็อย่างที่โค้ชยะบอกนั่นคือการรับเสิร์ฟ เพราะเราเจอคู่แข่งเสิร์ฟแรงเพื่อที่จะตัดเกมรุกเรา ซึ่งเราเจอกับคู่แข่งที่เสิร์ฟแบบนี้ตลอด เราสามารถเล่นได้หลายรูปแบบ แต่ถ้าเจอบอลแรงมันก็จะยากนิดนึง โดยทางด้านโค้ชยะนะคะ และแนนทัดดาวนึกแจ้งก็เห็นตรงกันค่ะว่าสิ่งต้องไปปรับหลักๆเลยนั่นก็คือการรับเสิร์ฟ เพราะว่าในสนามที่ 2 นะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าสาวไทยของเราค่ะค่อนข้างที่จะเปิดบอลแรกไม่ได้ พอเปิดบอลแรกไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นการที่ทำให้เราไม่สามารถเล่นลูกสูตรได้ ก็ทำให้ทางฝั่งตรงข้ามนะคะ จับ เราได้เรื่องนั่นก็คือการบล็อกเรา ก็ทำให้เราไม่สามารถทำแต้มได้ นั่นก็คือสิ่งที่เราต้องไปปรับค่ะในการรับเสิร์ฟนะคะ เพราะว่าปัญหาใหญ่ๆเลยนั่นก็คือการรับเสิร์ฟ เพราะถ้าหากเรารับเสิร์ฟไม่ได้นะคะ ก็จะทำให้การเล่นบอลลูกต่อไปของเรามีปัญหา แล้วก็ทำให้เราทำแต้มไม่ได้นั่นเองค่ะ และในสนามที่ 3 นะคะ จะมีการแข่งขันระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 มิถุนายน อย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเราในสนามที่ 3 ที่ฮ่องกงกันด้วยนะคะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ อย่างไรก็ตามค่ะ อย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ